ไม่เคยไม่เคยเดินทางหนึ่งศูนย์เข้าชานสองนะเนี่ย นี่รู้สึกรู้สึกนับตั้งแต่ผมเคยนั่งหนึ่งศูนย์มาไม่เคยเข้าชานสองสักที ที่มาขึ้นที่นี่นะ วันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นครั้งแรกเลยนะเพราะปกติรถเข้าชานหนึ่งมาตลอดเนาะ ใครยังไม่ได้เดินทางเลยก็มีเรื่องซะแล้ว เจอกันนะกรุงเทพงานคอสสุกิวันที่ยี่สิบหกนะครับเอามาเลยเอาของมาเลยเอามานี่นี่วันนี้นี่ เออ
เอ้ย
กระเป๋าเป็นคนแล้วเนาะเคสองใบหน้าใบหนึ่ง นี่แอดพีมาส่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาก็จะไปด้วยนะเดี๋ยวเขาก็จะไปเจ็ดสองพรุ่งนี้เช้า
ตรงนี้ลุ้นกับกี่โลจะสู่ทันไหมเนี่ย
ก็สี่คันนี่แหละ แรงงานอยู่ ห้าสองสามเก้า ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกเรารู้ตัวอยู่
ไม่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 
ฮะ
กูเปลี่ยนตั๋วทันไหมเนี่ย กูพันหน้าไหน
ฮะ ทำไมอ่ะ
เจ็ดสองพันห้าเปลี่ยนตั๋วทันไหมวะ
คันหน้ารถบอกแข็งนะ
เออถ้าไม่แข่งไม่สนใจแล้ว
แล้วแต่มันเปลี่ยนได้มันไม่ต้องเสียตังค์หรอก เปลี่ยนได้ไม่เสียตังค์ ถ้าจะรีบเปลี่ยนก็รีบเปลี่ยนเลย หุ้ยหนึ่งศูนย์เจ็ดสามว่ะ อ๋อปอนหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์อยู่คันนู้น ใช่ ไม่รอจอดยิงไอ้มันแถวแรกเลยปตทเจ็ดแปด
โปรดทราบที่นี่สถานี
เฮ้ยมันไม่นะ
ศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
มันไม่เจ็ดแปดนะแต่บอกน้ำเงินไว้ ชิบหายละ ห้าสองเก้าอยู่หน้าเสาแล้วอ่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
นี่ไงปตทแปดห้า
ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please.
อาจจะต้องวางของก่อนละ
Welcome.
บวนห้าสองเก้านะครับกำลังวิ่งผ่านสถานีศรีเกตครับ ครั้งแรกที่เราไม่เคยเดินทางที่ห้าสองเก้าหลีกแล้วหนึ่งสี่ศูนย์รอรางสองนะครับ นานๆทีจะได้เห็นภาพแบบนี้นะครับเม่นเดินทางหนึ่งสี่ศูนย์แล้วไม่เคยโอ้โหหวีด ไม่เคยที่จะให้หนึ่งสี่ศูนย์เข้าทางประธาน ห้าสองเก้าก็มาเบานะวันนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะปล่อยหนึ่งสี่ศูนย์ออกแล้วนะครับวันนี้รถมาไม่ยาวครับห้าสองเก้ามีแค่ มีแค่แปดปสตเท่านั้นเองแล้วก็มีรถพ่วงท้ายข้างหลังครับพอหอ
โปรดทราบครับขณะนี้เหลือเวลาเพียงเล็กน้อยทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่ศูนย์ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สอง สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอุทุมพรพิสัย สถานีห้วยทับทัน สถานีสำโรงทาบเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีศรีสะเกษขอขอบคุณครับ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงก หรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถ ขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
ถึงเรียบร้อยครับ เตรียมออก นั่นไงลูกพี่ถึงหน้ารถจักรแล้ว ที่ไหนได้เขามาส่งเพื่อนนี่เองนะครับ น้องสตรี หนึ่งสี่ศูนย์ออกแล้วครับตอนนี้ ที่ไหนได้น้องเสื้อแดงเด็กสตรีเราก็มาส่งเพื่อนนี่เองนะครับ เดินกลับไปแล้ว แต่ว่าน้องเมื่อกี้ที่เห็นน้องยืนชิดพี่ก็ต้องเตือนเหมือนกันแหละครับ พี่แม็กของเราครับเมื่อกี้ ลูกพี่ที่อยู่สถานีเรา บรรยากาศค่ำคืนสุดท้ายของค่ำคืนนี้ในวัน Black Friday ครับ กับ วันนี้เม่นเดินทางหนึ่งสี่ศูนย์อ่าลืมบอกไปว่าเจอกันอยุธยานะครับ เช้าวันนี้นะครับ เช้าพรุ่งนี้นะครับ เจอกันอยุธยามีรถพิเศษเยอะมากครับ รถเขื่อนมีสามขบวนจะเป็นอย่างไรเจอกันอยู่โน่นนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ลาก่อนศรีสะเกษเจอกันทีลอยกระทงยี่สิบเจ็ดเลยครับ